ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมฝากกด Like กด Share กด Subscribe วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะได้นอนในแคมป์เบคอนในฐานะนักแข่งแล้วครับ เฮ้ย สยองว่ะทุกคน มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อยากขอบคุณ Bacon Time ที่ให้โอกาสผมได้พิสูจน์ตัวเองนะครับนับตั้งแต่วันที่ผมได้ย้ายเข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้ก็เป็นระยะเวลาสี่ปีก็มีปีที่ดีและปีที่ไม่ค่อยจะดีครับถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตนี้เลยก็ว่าได้ครับระยะเวลาตั้งแต่ที่ผมได้ย้ายมาอยู่กับ Bacon Time เราได้คว้าแชมป์ Pro League สี่ครั้งแชมป์นานาชาติอีกหนึ่งครั้งรองแชมป์ Pro League หนึ่งครั้งแล้วก็รองแชมป์นานาชาติอีกหนึ่งครั้งผมคงทำคนเดียวไม่ได้แน่นอนถ้าไม่มีน้องๆที่น่ารักทั้งสี่คนก็คนแรกเลยผมก็ขอขอบคุณน้องมาร์กี้ขอบคุณมากๆเลยมาร์คเป็นน้องที่น่ารักของพี่โต้ตลอดคอยรับฟังเชื่อฟังผมตลอดไม่ว่าผมจะพูดอะไรไปน้องก็จะเชื่อฟังตลอดขอบคุณที่น้องมาร์กี้ขยันเล่นกด rank ไม่ให้ฝีมือมันตกลงไปพี่ขออยากอวยพรให้น้องมาร์คเป็น offlane อันดับหนึ่งให้ได้ไปนานๆเลยนะน้องแล้วขอให้น้องเก่งแบบนี้ขึ้นไปอีกมีแฟนสวยๆเฮ้ย ขอขออวยพรให้มาร์คมีความสุขนะน้องเล่นเกมเก่งๆอยู่กับเบคอนไปนานๆแล้วก็อยู่กับพี่ไปนานๆนะน้อง คนต่อไปม่อนขอบคุณน้องม่อนมากที่เข้ามาในทีมและเป็นเสาหลักในทีมได้เลยมาแบกพี่ตั้งแต่วันแรกเลยที่เจอแล้วก็เป็นน้องที่ดีมากๆเลยคนหนึ่งเจอครั้งแรกผมไม่คิดว่าน้องจะเป็นคนแบบนี้คือคุยด้วยกันได้ทุกเรื่องเปิดใจคุยกันแล้วสนุกอยากขอบคุณน้องมากเลยที่ย้ายเข้ามาแล้วทำให้พวกเราทั้งสี่คนประสบความสำเร็จอ่าและที่สำคัญขอบคุณไอ้ม่อนมากๆเลยเวลาที่ผม ไม่มีของใช้อย่างเช่นแชมพูยาสระผมหรือโฟมล้างหน้าทุกอย่างที่ผมไม่มีก็ขอน้องม่อนน้องม่อนจะมีทุกอย่าง
โดเรมอน
ขอบคุณน้องม่อนจริงๆ คนต่อไปขอบคุณน้องคิมมากๆน้องคิมเป็นน้องคนหนึ่งเลยที่น่ารักมากนิสัยดีมากๆเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตอยากขอบคุณน้องคิมมากๆเลยที่ให้คำปรึกษาหลายๆเรื่องไม่ว่าพี่จะให้คำปรึกษาน้องหรือน้องให้คำปรึกษาพี่พี่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่ผ่านมาขอบคุณหลายๆเรื่องที่ น้องคิมจัดการให้หลายๆอย่างที่เราผ่านมาด้วยกันน้องคิมขอบคุณน้องคิมที่เวลาพี่ชวนถ่ายนู่นถ่ายนี่น้องคิมก็จะมาให้ความร่วมมือตลอดขอบคุณจริงๆและอยากอวยพรให้น้องคิมประสบความสำเร็จแล้วก็อยากอวยพรให้น้องคิมหล่อๆเท่ๆน่ารักน่ารักใสๆอย่างนี้เป็นคนที่น่ารักของทุกๆคนตลอด อยากให้น้องคิมเป็นคนที่น่ารักน่ารักแบบนี้ในสายตาไม่ใช่แค่ในสายตาผมคนเดียวอยากให้น่ารักในสายตาของทุกๆคนไปตลอดและยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก คนสุดท้ายเลยขาดไปไม่ได้กัปตันของเราน้องเต่าเอ็กพี่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจริงๆผมรู้สึกได้เลยว่าน้องเต่าเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เสียสละให้กับทีมมากๆเพื่อความสำเร็จของทีมทั้งการช่วย draft คิดแผนการเดินเกมมันทำให้ทีมเราดีขึ้นมากๆเลยแถมยังเป็นคอหลักในทีมอีกน้องเต่าเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่เหมือนมันสมองของทีมน้องเต่าเนี่ยเหมือนสมองที่คอยบังคับเราทั้งสี่คนเล่นด้วยกันในตอนแข่งเหมือนที่เราได้ซ้อมมาพี่ขออวยพรน้องเต่านะครับขอให้น้องเต่าประสบความสำเร็จกับทีมเบคอนต่อไปขอให้น้องเต่าขยันแบบนี้เหมือนเดิมมีความกระหายในชัยชนะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะน้อง และยังมีอีกคนนึงถึงจะไม่ได้เป็นผู้เล่นแต่ก็มีผลกับเบคอนเหมือนกันนั่นก็คือไลแคนพี่บอสนั่นเอง ขอบคุณพี่บอสมากๆเลยครับที่สั่งสอนพวกผมไม่ว่าพวกผมจะออกนอกลู่นอกทางพี่บอสก็จะคอยห้ามตลอดพี่บอสนี่เป็นพี่ที่น่ารักมากๆเลยคนหนึ่งเวลาผมจะปรึกษาอะไรก็ปรึกษาพี่บอสได้เลยเพราะปกติแล้วคนในทีมก็จะมีแต่น้องๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าพี่บอสเนี่ยเป็นได้ทั้งพี่และเพื่อนเลยสามารถให้คำปรึกษาผมได้เสมอทั้งในเรื่องการแข่งขันและการใช้ชีวิตผมก็ขอบคุณพี่บอสอีกครั้งนะครับ ก็ผมก็ขอบคุณน้องๆในทีมทั้งสี่คนครบไปแล้วต่อไปผมอยากขอบคุณ ซี อี โอ พี่กายหงิดพี่ยุ่นพี่แมทและหลังบ้านทั้งหมดจนไปถึงแม่บ้านเลยผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่คอยช่วยหลายๆเรื่องและทำให้ผมได้โฟกัสกับการแข่งขันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณมากๆเลยครับและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆเลยที่ทำให้ผมมาอยู่ตรงนี้ก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากๆเลยนะครับคอยเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดคอยช่วยเหลือแฟนคลับทุกคนเปรียบเสมือนทั้งครูเพื่อนพี่น้องและคนในครอบครัวคอยสอนผมในหลายๆเรื่องให้กำลังใจในวันที่ผมอ่อนแออยู่กับผมมาตลอดเวลาขอบคุณมากเลยนะครับที่อยู่กับผมมาโดยตลอดขอบคุณจริงๆครับ ทุกคนไม่ต้องเสียใจไปนะครับถึงผมจะไม่ได้เป็นนักแข่งแล้วแต่ผมอยากฝากน้องๆทั้งสี่คนเป็นกำลังใจให้น้องๆทั้งสี่คนด้วยแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้ทั้งผมและเบคอนจะมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนแน่นอนครับรอติดตามได้เลย กินข้าว ถึงเวลาแล้วครับทุกคน ตอนนี้สี่โมงแล้วผมนัดน้องๆกินข้าวนะครับ ได้เวลาไปกินข้าวกัน
กินข้าวหรือกินชาบู
กินชาบู
ครับ
เดี๋ยวน้องหิวทุกคน เดี๋ยวเรารีบไปกันเลยดีกว่านะครับ เย้บาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมฝากกด Like กด Share กด Subscribe ให้ช่องหมูหวานด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมมีเซอร์ไพรส์ช่องหมูหวานและเบคอนด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ มีเซอร์ไพรส์แน่นอน บ๊ายบาย มือนี้มือเมื่อกี้ใครจ่าย
พี่เจีย
พี่เจียเฮ้ย ใครใครพูดดีๆใคร
เปจัดเลย
พี่กาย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 
พี่กายพี่กาย
แล้วกูอ่ะที่เสียตังค์ไปเมื่อกี้
ล้อเล่นนะครับ
เอ้ครับ
แต่ตีจ่ายที่จริงแล้วอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่ หมูหวานครับเลี้ยง
บ๊ายบายทุกคน
สู้
บ๊ายบายทุกคน
สู้